สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการทำนายดวงประจำเดือนธันวาคม ให้กับเพื่อนๆที่เกิดในราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิดในราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม จนถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนค่ะ การแบ่งวันที่ก็จะเป็นการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ หากท่านใดมีลัคนาสถิตอยู่ในราศีพฤษภตามหลักโหราศาสตร์ไทย ก็สามารถรับชมเป็นกำลังใจเป็นไกด์ไลน์ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่าได้นำผลของการทำนายดวงนี้ไปคิดตัดสินใจอะไรใดๆทั้งสิ้น จนกว่าจะได้ดูดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็การทำนายดวงนี้เป็นการทำนายดวงแบบทั่วไปค่ะ กรุณาใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยค่ะ การทำนายดวงก็จะประกอบไปด้วยในเรื่องของความรัก การงาน แล้วก็การเงินนะคะ เริ่มกันที่ความรักของคนมีคู่เลยค่ะ ความรักของคนมีคู่ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ สี่ดาบค่ะ แปดเหรียญค่ะ เจ็ดดาบค่ะ The Moon ค่ะ Seven of Wands นะคะ คู่กรณีเป็นราศีธาตุ เอ่อ เป็นราศีมีนได้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ค่อนข้างที่ เอ่อ น่าจะมีอุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาแหละ อาจจะเป็นปัญหาที่มันคาราคาซังตั้งแต่ในอดีตมาแล้ว แล้วก็มีปัญหาใหม่เข้ามาอีก มันก็เลยทำให้เดือนนี้มันอาจจะดูความสัมพันธ์ดูค่อนข้างรุงรัง แต่หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยยังถือว่าอยู่ในสภาวะปกติ ไม่ได้มีอะไรที่บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงมาก เพียงแต่ว่าในช่วงของเดือนนี้มันจะมีภาวะของความเครียด ความอึดอัด ความกดดันในการใช้ชีวิตคู่ยังไงให้มันราบรื่น ราบเรียบต่อไป อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการระแวงหึงหวงไม่ไว้วางใจกันบ้าง เพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย เอ่อ หรือว่าต่าง อาจจะเป็นเพราะว่าต่างคนต่างทำงาน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ในบางช่วงเนี่ยดูนิ่งๆเงียบๆไปบ้าง แล้วก็เกิดความระแวงสงสัยไม่ไว้ใจกันว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า มันก็เลยทำให้เกิดการอยากรู้ว่า เขามีความลับอะไรปิดบังเราไว้ไหมเนาะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ จะมีการแอบสืบแอบส่อง หรือว่า แอบอยากรู้เรื่อง ของกันและกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ มีเรื่องให้คิดให้เครียดต้องกังวลใจแหละ เพราะว่ามัน มัน มันเหมือนกับว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเปลี่ยนไป แต่ว่าบรรยากาศ แต่ว่าความสัมพันธ์หรือว่าแนวโน้มเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เพียงแต่ว่า มีการคิดมาก เพราะว่า มันดูนิ่งเฉย นิ่งเงียบ แล้วก็ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันเท่าไหร่นัก ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ความสัมพันธ์เป็นไปด้วยภาระหน้าที่ค่ะ มุ่งมั่น มุ่งเน้นไปที่การสร้างความมั่นคง การทำงาน การทำเงินนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาอาจจะงานยุ่งๆ หรือว่าเราอาจจะงานยุ่งๆเนาะ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ติดต่อพูดคุย หรือว่ามีปฏิสัมพันธ์อะไรกันเท่าไหร่นัก ความรักไม่ค่อยหวือหวาค่ะ ไม่หวานโรแมนติกค่ะ เป็นไปด้วยภาระหน้าที่ อาจจะมีการใช้คำพูดที่รุนแรง อาจจะมีการใช้อารมณ์ กันบ้าง มีคนงอน มีคนน้อยใจนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาถึงกับจะต้องแยกย้ายหรือว่าเลิกรากันไปนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนาะ แต่ถ้าคนที่คบหากันเป็นแฟนกันอยู่เนี่ย เอ่อ ก็อาจจะมีช่วงที่เขาเงียบหายไปบ้าง แต่ว่าถ้าหลังจากที่เขาเสร็จภารกิจต่างๆแล้วเนี่ย ก็มองว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ ต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ ความสัมพันธ์ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนจะเป็นยังไงบ้างคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ สองดาบค่ะ คิงถือไม้ อัศวินถือไม้ สามไม้ แล้วก็แปดถ้วยค่ะ คู่กรณีที่ขึ้นมาเด่นชัดเลยคือคู่กรณีที่อยู่ในราศี ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะห่างหายหรือว่าเลิกราแยกย้ายกันไป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างเป็นพิษ แล้วมันไม่สามารถไปต่อได้ ต่างคนต่าง เอ่อ หันหลังให้เริ่มหันหลังให้กันละ เพราะว่าที่ผ่านมามันเริ่มคุยกันไม่รู้เรื่อง มีการใช้คำพูดที่รุนแรง ไม่ถนอมรักษาน้ำใจกัน แล้วก็มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ยากที่จะพัฒนาไปต่อเนาะ มันมีเกณฑ์ของการที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเดินออกจากความสัมพันธ์ไป บางคนอยู่ห่างไกลกันด้วยเรื่องของระยะทาง เป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอ อยู่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้ ด้วยปัญหาในเรื่องของระยะทางด้วย แล้วก็ต่างคนต่างแบบ วุฒิภาวะในในเรื่องของการคิดการทำงานเนี่ยมันโตไม่เท่ากัน มันเลยให้ยากที่จะพัฒนาไปต่อเนาะ ในเดือนนี้จะมีการตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้เพื่อไปเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าไม่อยากที่จะทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ เป็นพิษ อย่างเช่นในอดีตแล้ว ขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่านะคะสำหรับในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ เพราะว่าหลายคนน่ะก็อยากขึ้นปีใหม่ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นแหละ ก็ที่ผ่านมาถ้าอะไรที่มันไม่ดีก็ คงตัดสินใจที่จะ เดินออกออกจากมันไปนะคะ ต่อกันที่คนโสดค่ะ คนโสดในช่วงของเดือนธันวาคมนี้จะมีเรื่องความรักกับเขาบ้างไหมนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดค่ะ เจ็ดถ้วยค่ะ Knight of Cups Queen of Cups Tower สามดาบค่ะ คนคุย เอ่อ คนโสดเนาะ ดูจะเป็นคนโสดที่ค่อนข้างมีเสน่ห์ มีคนเข้ามาให้พูดคุยทำความรู้จักเยอะ เป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้รู้จักกับคนใหม่ๆมากขึ้น เป็นช่วงที่สนุกสนาน <laughs> จริงๆก็ไม่สนุกสนานนะ เป็นช่วงที่ยังช้อปปิ้งมองหาคนนั้นคนนี้ ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะแบบ จะมีความรักอะ เพียงแต่ว่าดูแล้วน่าจะมีคนมารายล้อมรอบตัวเราเยอะเหมือนกัน จนก่อให้เกิดแบบ เขาเรียกว่า มันดูอีลุงตุงนังอะ จน บางครั้งบางทีเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องที่คู่คนที่มีเจ้าของอะ หรือว่า เราเข้าไปเกี่ยวพันกับคนมีเจ้าของ ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องรักสามเศร้า เราสามคนได้ พอหลังจากที่เรารู้แล้วหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มันก็มีโอกาสที่จะเลิกลาจากกันไปนะ อืม ในเดือนนี้ถ้าจะคบใครหรือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้จักใครเนี่ย น่าจะเป็นช่วงที่เหมือนกับว่าเรากำลัง เปิดโอกาสให้ตัวเองทำความรู้จักกับคนนั้นคนนี้มากกว่า เพียง แล้วก็ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไร เพียงแต่ว่าน่าจะพูดคุยกับหลายๆคน มีตัวเลือกทางเลือกในชีวิตเยอะ ยัง เอนจอย กับการที่มีคนล้อมรอบอยู่ในชีวิตเยอะแบบนี้เนาะ แต่บางครั้งบางทีเนี่ยมันอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในใจเรา แต่เขาคนนั้นเขาไม่ได้ชอบเรา คนที่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขา คนที่เราชอบเขาเขาก็ไม่ชอบเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูแล้วความสัมพันธ์ไม่ค่อยลงตัวนะคะสำหรับคนโสดในช่วงเดือนธันวาคมนี้ ก็ยังต้องใช้เวลาในการ เลือกหาคนที่ใช่ คนที่ถูกใจต่อไปนะคะ ยังไม่มี เอ่อ ยังไม่มอง ยังมองไม่เห็นภาพไพ่ของเนื้อคู่นะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ต่อกันที่การเงินของเพื่อนๆชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ค่ะ การเงินนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ เอ่อ คนโสดเนาะ คู่กรณีเป็นราศีธาตุลมได้ค่ะ ที่ขึ้นมาเด่นชัดเลยนะคะ กรกฎ เอ่อ มิถุนตุล มิถุนตุลกุมค่ะ การเงินนะคะ เจ็ดเหรียญ เด็กถือไม้ค่ะ Hierophant ห้าดาบ King of Swords การเงินในช่วงของเดือนนี้ จริงๆแล้วถือว่ามีรายได้เข้ามานะ แต่ทำไมมันเหมือนกับว่าเราไม่ค่อยพอใจในรายได้ที่เราได้รับมาแหละ เหมือนกับว่าเรามีภาระหนี้สินหรือว่าอะไรเก่าๆที่มันต้อง แบบ ที่มันยังค้างคาราคาซังค้างค้างคาสะสมมาจากในอดีต แล้วมันเป็นเหมือนกับภาระที่ค่อนข้างก้อนใหญ่ มันก็เลยทำให้เหมือนกับว่า เอ่อ เราไม่สามารถที่จะเก็บเงินหรือว่าแบบ คือมีกินมีใช้แหละ แต่ว่ามันยังไม่ไม่ มันอาจจะไม่พอเก็บในช่วงของเดือนนี้ ในช่วงเดือนนี้จะมีการมองหาช่องทางการทำเงินใหม่ๆเข้ามานะ สำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภก็มีนะคะ มีเข้ามาบ้าง แต่ว่าไม่ได้มากนักเนาะ จริงๆอะ รายได้มีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ค่าใช้จ่ายก็คงมากอยู่แหละ มันเลยทำให้ เหมือนกับว่าสถานะทางการเงินมันค่อนข้างตึงๆอะ มันทำให้เราอยู่ในช่วงที่ถึงแม้จะมีเงินมาก แต่มันก็ไม่น่าพอใจสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ต่อกันที่การงานของเพื่อนชาวราศีพฤษภค่ะ การงานของเพื่อนชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนพฤษภอ่า ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างคะ การงานค่ะ The Emperor เก้าถ้วย เก้าดาบ หกถ้วย หกดาบ เออ หกไม้ค่ะ การงานในช่วงของเดือนนี้เนี่ย น่าจะมีงานหลายอย่างให้เราต้องทำ ต้องรับผิดชอบ จนก่อให้เกิดความเครียดความกดดันน่ะ มันเหมือนสภาวะที่มันเหมือนกับงานทุกอย่างมารุมล้อมอยู่ที่ตัวเราหมดเลยอะ มันเหมือนกับว่าเราทำงานไม่ทันน่ะ แล้วเราจะต้องแบบ โอ้ ตั้งใจทำงานมากเลย แล้วก็งานมันเยอะเนาะในเดือนนี้ อืม เพราะฉะนั้นในเดือนนี้ดูเหมือนกับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภเนี่ยจะโฟกัสไปที่ภาระหน้าที่การงานมาก ค่อนข้างมาก ต้องมีเหมือนกับว่ามันมีการประเมินผลงานหรือว่าน่าจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เหมือนกับเราทำงานเพื่อที่แบบเรามีเป้าหมายในการทำงานที่ชัดเจนน่ะ เราเลยตั้งใจทำงานเนาะ แล้วก็งานมันก็ดูหลายอย่าง มีภาระหน้าที่อาจจะจากทั้งงานเก่าทั้งงานใหม่ มันดูเป็นดินพอกหางหมูมาก อืม แต่ว่าในช่วงของเดือนเนี้ย อืม งานอะไรก็จริงๆแล้วเราก็ทำหมดนะ แล้วก็ดูแล้วเนี่ย น่าจะเหมือนกับ การติดต่อประสานงานก็ดูจะค่อนข้างราบรื่น เจ้านายหัวหน้าก็ดูเมตตาเอ็นดูนะคะ ดูแบบ ให้ความใส่ใจดูแลเราดี แล้วก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจในผลงานของเรา เพียงแต่ว่าเราอาจจะเครียดแล้วก็กดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้เนาะ เพราะว่าอยากที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางที่ดีขึ้น ต้องการเป้าหมายที่ชัดเจนในการทำงานเนาะ ต้องการบางคนต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ต้องการย้ายแผนกหรือว่าต้องการ ปรับเงินเดือนให้มันดีขึ้น ในช่วงของเดือนนี้เราอาจจะต้องเครียด มีความเครียดความกดดันตัวเองแหละ ที่จะต้องพัฒนาคุณศักยภาพของตัวเองเนี่ยให้มันดีขึ้นนะคะ เพื่อให้ทั้งหัวหน้าแล้วก็ลูกน้องบริวารเนี่ยยอมรับในความสามารถของเรานะคะ ก็ดูแล้วก็จริงๆแล้วดูแล้วในช่วงของเดือนธันวาคมนี้ ชาวราศีพฤษภที่เห็นขึ้นมาเด่นชัดเลยคือ ความเครียดความกดดัน การไม่มีเวลา หรือว่าอะไรหลายอย่างที่มันทำให้แบบ มีเรื่องน่าปวดหัวในชีวิตเนาะในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นะคะ ยังไงก็ต้องรีแลกซ์บ้างนะคะสำหรับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ก็จบไปแล้วค่ะ ครอบคลุมเนาะการงานการเงินความรักให้กับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปแบบนี้ต่อไปค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัวค่ะ มีรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ